สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือข้อความจากความรักที่อยากจะบอกกับคุณว่า คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักแบบรวดเร็วกระทันหันนะคะ พบกันอาจจะ สาม วันแต่งงานภายใน สาม เดือนนะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าดึงดูดกับคลิปนี้นะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลย นี่คือข้อความจากความรัก อี พี ที่ ยี่สิบหก พบกันหรือว่าอาจจะพบรักภายใน สาม วัน แล้วก็แต่งงานกันภายใน สาม เดือน เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เกี่ยวเนื่องกับพลังงานบางอย่างที่ค่อนข้างมาที่จะรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะได้เจอในสถานที่ที่คุณไปหรือว่าในโซเชียลมีเดียออนไลน์ใดๆเลยในที่ที่คุณอยู่อะค่ะมันจะมีการพบเจอกันแบบไม่คาดฝันของคนที่คุณจะแต่งงานด้วย ถามว่าเรื่องนี้มีสิทธิ์เกิดขึ้นจริงไหม บางคนพบกันวันเดียวก็แต่งงานกันไปอยู่อยู่กันไปจนตลอดชีวิตเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเป็นคู่แท้หรือเปล่า แต่พลังงานนี้ออกมาเป็นสามถ้วย เป็นพลังงานของ Life Partner เป็นคู่ชีวิต นั่นหมายความว่าคนคนนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่ได้แต่งงานแล้วก็อยู่กันแบบยาวๆ สำหรับท่านใดสนใจหิน Pink Cat Eye หินคุณนายรอบใหม่มาแล้วนะคะ ชีวิตมีแต่ความสุขสบายนะคะ ได้คู่ที่ดีคือคุณก็เหมือนกับเป็นคุณนายอะนะคะ ฐานะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เน้นความรักแล้วก็โชคลาภเงินทองด้วยนะคะ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป อ่านรายละเอียดรีวิวให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ประชาสัมพันธ์ Channel ใหม่นะคะ Sound of Love เอ่อ คลื่นพลังเสียงดึงดูดความรักความสุขความสำเร็จ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ คลิกเข้าไปกดติดตามนะคะ แล้วก็เลือกรับชมคลิปเสียงดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ฟังได้เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเขาหรือเธอคนนี้สำหรับข้อความจากความรัก อี พี ที่ ยี่สิบหก กันเลย ฝากหินคุณนายไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ พลังงานดีมากเป็นหิน Pink Cat Eye หายาก สิบ มิลนะคะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงใส่ได้หมดแหละนะคะ แต่ว่าเขาให้ชื่อคำนิยามว่าหินคุณนายคือได้คู่แล้วคู่ร่ำรวยชีวิตสุขสบายเหมือนคุณนาย แล้วก็ชีวิตนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยประมาณนี้นะคะ ราคาบอกเลยว่าคุ้มค่ากับคุณภาพ หินดูแลตลอดอายุงาน ถ้าเกิดมันขาดนะ บางทีหินเนี่ย เอ่อ เขามีร่องหินที่อาจจะไปบาดตรงเส้นเอ็นเนี่ย มันขาดมาอะไรก็ส่งมาร้อยใหม่ฟรี เดี๋ยวอาจารย์ซันลงพลังงานให้ใหม่ตามชื่อนามสกุลฟรีนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์เอาไว้ด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยค่ะ ความรักที่คุณจะได้เจอหนนี้รวดเร็วกระทันหันอาจจะพบรักกันในสามเดือนแต่อาจจะพบรักกันในสามวันภายในสามวันและแต่งงานกันภายในสามเดือนก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตด้วยพลังงานออกมาบอกว่าอยู่ยาวตลอดชีวิตนะประมาณนี้เอาละ อืม The Sun เป็นพลังงานของ New Love Energy The Sun ขึ้นทีไรอยากปิดคลิปเลย เพราะแทบจะต้องไม่มีคำบรรยายแล้วนะคะ The Sun ก็คือการเริ่มต้นใหม่ ความรักที่ดี ความสุขสมหวัง ความสำเร็จแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม สำเร็จแบบพูนๆจุกๆกันไปเลยนะคะ ดังนั้นคนคนนี้จะเป็นคนที่ถูกใจคุณมากๆ ตรงสเปคมากๆ มันอาจจะดีเกินกว่าสเปคของคุณด้วยซ้ำ นะคะ แต่แต่อะไรเอ่ย เขาน่าที่จะอยู่ต่างประเทศต่างแดนเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เพราะ The Sun น่ะมันเป็นพลังงานของต่างชาติเนี่ยผมทองตาฟ้าหรือว่าหล่อเหลานะคะ สวยงามนะคะ หรือถ้าเป็นคนไทยด้วยกันค่ะ คนคนนี้จะมีอายุน้อยกว่าคุณเยอะมากๆเลย อาจจะเป็นถึง สิบ ปีก็ได้ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลใจนะคะเอ่อรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะมันจะไปรอดแล้วอายุน้อยแล้วมาตกหลุมรักแล้วจะแต่งงานมันจะไหวไหมเอ่อพลังงานออกมาบอกว่ามันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะการแต่งงานน่ะเขาจะขอแต่งงานคุณแน่ๆนะในช่วงสามเดือนหรือคุณอาจจะอยากขอแต่งงานกับเขาถ้าคุณเป็นคนผู้ชายอะนะคะทีนี้มันอยู่ที่วิจารณญาณของคุณแล้วถ้าคุณอยากจะยืดเยื้อต่อไปเนี่ยอย่างดีก็อยู่ที่หนึ่งปีอะนะคุณก็จะเรียกได้ว่าทนความดีเขาไม่ไหวเพราะเขาจะน่ารักแล้วสม่ำเสมอ The Sun เนี่ยเป็นพลังงานที่สวยงามพอขึ้นมา clarify ทั้งสองฝั่งของเขาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคนคนนี้มีครบนะคะ หน้าตาดีนิสัยดีจิตใจดีนะคะเป็นคนร่าเริงนะแต่ว่าแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตรวดเร็วมากๆอาจจะเป็นคนที่รวยมาแต่กำเนิดก็ได้คือฐานะร่ำรวยอยู่ก่อนแล้วนะคะแล้วก็ทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จสำหรับพลังงานของเขาหรือเธอคนนี้รวมถึงเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเลยแต่ว่าพลังงาน The Sun มาอย่างที่อาจารย์ซันบอกแหละนะคะว่าแหมอยากจะปิดคลิปซะจริงๆเลยอ่ะคุณทั้งคู่อยู่ไกลกันนะคะชะเง้อชะแงแลหาเห็นไหมอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนไม่ชอบโซเชียล การที่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบโซเชียลนั่นหมายความว่าเขาคงจะไม่ยืดเยื้อรักระยะทางไกลนานที่ต้องบอกว่าเป็นรักระยะทางไกลเพราะมันเป็น Two of Wands ยังไงก็อยู่ไกลกันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากที่อยู่ใกล้คุณเร็วๆอ่ะนะคะอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเร็วๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ไม่ใช่คนที่เล่นโซเชียลมีเดียมาก แม้ว่าคุณจะเจอเขาในเว็บเดท เขาก็จะบอกคุณเลยว่า เออ เขาไม่ชอบเล่นเกมนะ เขาชอบทุกอย่างที่มันจริงจัง เนี่ย ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ต่อด้วยพลังงาน Clarify นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านขวาเนี่ยเป็น Queen of Swords คนคนนี้รักแล้วรักเลย แล้วก็มีความมั่นใจในความรู้สึกลางสังหรณ์ของตัวเองมาก ดังนั้นความสัมพันธ์นี้นอกจากเจอกันเร็วแล้ว ในหลาย ๆ ท่านก็คืออาจจะแต่งงานเร็วด้วย แต่พออาจารย์ซามพูดถึงความรวดเร็ว ก็ขอให้ระวังสแกมเมอร์ด้วยนะ ไอ้พวกนี้มันก็เร็ว แต่มันเร็วในเรื่องหลอกเงินนะคะ การที่บอกว่าเดินทางมาหาติดอยู่ตม.ขอเงิน หรือขอรูปนูดเพื่อที่ดูรูปร่าง เอาไว้เก็บไว้ดูสองคน อะไรใดๆให้บล็อกไปเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือจะต้อง call วิดีโอให้แน่ใจว่าเป็น เป็นตัวจริงไหม เป็นตัวจริงแล้วก็ดูที่การกระทำต่อว่าจริงจังจริงๆหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตนอกเรื่องสักนิดนึง แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จะช่วยหนุนใจได้ แอดมินเราคนหนึ่งอายุ เอ่อ สี่สิบเก้า แล้ว เขาก็ใกล้จะ ห้าสิบ เนาะ เอ่อ เขาก็เข้าไปในเว็บเดทเว็บหนึ่ง ซึ่งเป็นเว็บเดทชื่อดังแหละ อาไทยคิวปิดบอกให้ก็ได้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะมาส่งข้อความถามแอดมินเราอีก ไทยคิวปิด อ่ะ นะคะ เขาก็ไม่ค่อยมี เอ่อ กำลังทรัพย์พอที่จะไปอัปเกรดพรีเมียมหรอกนะคะ อาจารย์ซานจะให้เขาก็ไม่เอา เขาเกรงใจนะคะ อัปเกรดพรีเมียมนี่มันแพงนะ มันต้องพันกว่าบาท เขาก็เล่นฟรี อาจารย์ซันก็เลยบอกให้อีกคนหนึ่งสอนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว เขาก็บอกว่าขอเลือกคุย ให้เลือกคุยแต่เฉพาะคนที่มีรูปคนเป็นตัวสีน้ำเงิน พวกนั้นน่ะจะอัปเกรดพรีเมียมแล้ว แล้วเขาจะส่งข้อความหาเราได้ จะพิมพ์โต้ตอบได้ แล้วยังสามารถเช็คศักยภาพทางการเงินได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยใช้วิธีนี้แหละนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่อาจารย์ซันก็เคยสอนว่าให้เข้าเว็บเดทไปเหมือนกับเราเล่น Facebook Instagram นี่แหละ เลื่อนๆ ชอบคนไหนก็แต้มหัวใจทิ้งไว้ แล้วผู้ชายบางคนอ่ะเขาจะเช็คว่าใครแต้มหัวใจเขาบ้าง แล้วเขาก็ถูกใจเรา เขาก็จะทักมาเองนะ เป็นประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ เขาก็ใช้วิธีนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลก็เข้าไปไม่ใช่สามวันนะจ๊ะ วันเดียวเจอหนุ่ม ยู เค ค่ะ แล้วก็คุยกัน เขาบอกว่าตอนแรกน่ะจะคอลวิดีโอตามที่อาจารย์สอนแล้วจะคุยแป๊บเดียว ปรากฏคุยไปคุยมา เฮ้ย มันถูกคอ มันถูกใจนะ มันลิงก์กัน มันใช่ เจอประสบการณ์มาคล้ายกัน มีความชอบตรงกัน คุยกันยาวค่ะ จนถึงตีสามตีสี่นะคะ กว่าจะได้หลับได้นอน เสร็จแล้วผู้ชายก็ขอดูแลชีวิตเธอนับแต่วันนั้นนะคะ แล้วก็รอคอยจนได้เจอกันนะคะ ภายในเดือนได้เจอนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือได้แต่งแล้วนะคะ เย้ เราได้คุณนาย ยู เค อีกคนหนึ่งนะคะ ถามว่าเขาใส่กำไลอะไร เขาใส่รักต่างแดน เดี๋ยวจะพิมพ์มาถามอีกบอกให้ เขาใส่กำไลรักต่างแดนของอาจารย์ซันเองนะคะ เอาละทีนี้ ตอนนี้ก็เลยเตรียมตัวที่จะย้ายแล้ว แต่เขาก็ยังแบบอยากอยู่ด้วยกันต่อเป็นครอบครัวซันมูนไลท์อาจารย์ซันบอกไปเถอะ คนเราจะต้องมีชีวิตใหม่ แอดมินอ่ะ เราก็จะมีแอดมินอาสาหมุนเวียนกันมาอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาก็เตรียมที่จะไปแล้ว ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่แท้นะคะ การวัดใจการดูใจมันดูได้ที่การกระทำนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าซีซัวนะเธอก็ได้ไปเรียนรู้เขาที่ต่างประเทศมาแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไปอยู่แค่อาทิตย์เดียวนะ หรืออาจจะไม่เกิน เพราะนิสัยอาจจะไม่ใช่ไม่ได้ ปรากฏว่าได้ อยู่ยาว อยู่ตาม อยู่ตามอายุวีซ่าเลย อยู่ยาวนะคะ ประมาณ สอง เดือนนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมา เดี๋ยวคุณผู้ชายเขาก็จะตามมาจดทะเบียนที่นี่นะ แล้วก็ไปรับรองที่ ยู เค ต่อประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็เล่าให้ฟังเพื่ออะไร เพื่อให้คุณเพื่อหนุนนำหัวใจว่า เฮ้ย ทุกสิ่งมันเป็นไปได้หมดแหละ ถ้าคุณมีความเชื่อว่าคู่แท้คุณมีอยู่จริง แล้วมันจะมาใน ในรูปแบบของโชคชะตาของแต่ละคน บางคนสั้น บางคนยาว บางคน เอ่อ ช้า บางคนเร็ว อยู่ที่โชคชะตา แล้วก็อยู่ที่ความเชื่อและการมุ่งมั่นทำด้วย อย่างคลิปนี้ที่คุณเจอน่าที่จะตกหลุมรัก สาม วัน อย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่งภายใน สาม เดือน อันนี้ตามพลังงานไพ่นะคะ time frame อาจจะคลาดเคลื่อนได้ไม่เป็นไร แต่เอาจริงๆ ถ้าคุณจะยื้อมันก็อยู่ที่ปีหนึ่งอ่ะ เขาคงจะขอแต่งแล้วล่ะ คงจะทนไม่ไหวนะคะ ความสัมพันธ์จะเดินไปในทิศทางที่ซื่อสัตย์ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็รวดเร็ว ไพ่ดีหมดเลย ไม่ได้แกล้งเปิดไว้ให้นะ ก็อาจารย์ เรียกได้ว่า manifest ก่อนเปิดหลังสำรับ แล้วก็มาเปิดกันสดๆ clarify อีกทีหนึ่ง ขอให้รับสิ่งดีๆไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคุณทั้งคู่ก็คงจะต้องได้เจอกันในเร็วๆวันนี้อยู่แล้วนะคะ แหม พลังงานออกมาบอกเลยว่าเขาคือคิงถือถ้วยนั่นเองนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของความโรแมนติกสายเปย์นะ อีถ้าใครบอกว่าอยากอยู่สุขสบายจะได้คู่ที่ดีไหม ได้แน่นอน ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณก็จะทำงานเก่งทำนู่นทำนี่ คือทุกอย่างที่มีจะต่อยอดเป็นเงินเป็นทองให้คุณ คือเหมือนกับเป็นยุ้งฉางในการช่วยคุณเก็บเงินน่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโหโชคดีได้ภรรยาดี คุณผู้หญิงคุณก็ได้สามีที่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แถมอายุน้อยหล่อด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย พลังงานของคิงถือถ้วยอะค่ะ ก็คือคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทนะคะ โรแมนติก อบอุ่น อ่อนโยน แล้วก็จริงจัง จริงใจมากๆนะคะ รวมถึงพลังงานนะคะ อยู่ที่ Magician Manifest คนคนนี้จะตรงตามแรงอธิษฐานที่คุณขอพรเอาไว้ บางทีอะที่คุณคิดรู้สึกว่าตกหลุมรักสามวันมันลงมันเร็วอะ จริงๆแล้วคุณรอคนนี้มาทั้งชีวิต มันก็ไม่เร็วนะ คุณรอมาแล้วทั้งชีวิตจนถึงอายุเท่าไหร่ตอนนี้พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยจนถึงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ดังนั้นการได้เจอกันนะคะการได้พบกันหนนี้มันคือจุดสิ้นสุดของการรอคอยนะคะ เอาล่ะทีนี้ไหนขออีกสักสองใบนะคะสำหรับคลิปที่ยอดเยี่ยมคลิปนี้อ่านใบต่อใบเลยเห็นไหมเมื่อเจอกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะไม่มีใครแยกคุณทั้งสองได้หรอกนะคะพลังงานของต่างชาติมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้วก็คือ Emperor นะคะ Emperor เป็นพลังงานของจักรพรรดิดังนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนคนนี้จะมาพร้อมความสุขสบายในชีวิตมาพร้อมความอบอุ่นความมั่นคงมาพร้อมความซื่อสัตย์ชัดเจนว่าจะต้องเป็นคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นสามีหรือภรรยาของเขาในอนาคตในปลายทางข้างหน้าคุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีหมดเลยอะไรที่คุณเคยฝันอยากจะมีอยากจะเป็นและอยากจะทำคุณจะได้ทำยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกแบบไถฟีด TikTok หรืออะไรไปแล้วเห็นว่าโอ้มาดามคนนั้นคนนี้เขาแชร์วิวสวยที่ที่เขาอยู่กับสามีอยากเป็นอย่างนี้จังคุณจะได้เป็น เอาใจไปแตะไว้เลยแล้วคุณจะได้เป็นนะคะแต่ว่าเรื่องแชร์ก็ฝากนิดนึงว่าให้ขออนุญาตแฟนคุณก่อนเพราะชาวต่างชาติเขาหวงความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วบางทีเราอย่าไปโชว์โปรไฟล์รูปหรือว่าอย่าไปโชว์เวลาคุยอย่าโชว์แชทเพราะเดี๋ยวมันจะมีพวกแอบคาบนะคะแอบไปเสาะแสวงหาแล้วมาตีท้ายครัวแบบนั้นมันก็ไม่ดีป้องกันเอาไว้ดีกว่ามาแก้ไขหรือน้ำตานองทีหลังนะจ๊ะอย่าอย่าบอกว่าเฮ้ยเราวัดใจเลย คือเราต้องเก็บความเป็นส่วนตัวของสามีหรือภรรยาหรือของแฟนของคู่หมั้นเราไว้ถ้าได้เจอกันอย่างที่บอกนะคะระยะเวลาอยู่ที่สามวันนะคะสามสัปดาห์หรือสามเดือนเกี่ยวเนื่องกับหมายเลขสามนะคะ แล้วก็เมื่อได้เจอการตกหลุมรักกันแล้วอะค่ะภายในสามเดือนมันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การมั่นหมายแหวนลงนิ้วหรือว่าอ่าใช่ค่ะแหวนลงนิ้วทุกคนแหวนลงนิ้วนะคะคุณผู้ชายก็เอาแหวนไปลงนิ้วเขา <laughs> คุณผู้หญิงก็แหวนลงนิ้วคุณโอเคนะคะพยายามอ่านสลับให้เดี๋ยวคุณผู้ชายจะน้อยใจว่าแหมเหมือนอ่านให้แค่ผู้หญิงนะของคุณผู้ชายด้วยนะคะทุกเพศทุกวัยจ้านะจ๊ะอ่ะทีนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้มั่นหมายภายในสามเดือนนะคะหรืออาจจะแต่งภายในสามเดือนได้ถ้าคุณรู้สึกว่าพร้อมมั่นใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะยืดเวลาออกไปก็อยู่ที่หนึ่งปีค่ะมีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานนะคะเรื่องเอกสารการแต่งงานเคลียร์มากในไพ่ไม่มีปัญหาแต่อยากให้ไปหาความรู้ถ้าจะแต่งงานกับชาวต่างชาติประเทศนี้ประเทศนี้สิ่งที่ควรจะต้องรัดกุมคืออะไรและ ฝากไว้นิดนึงว่าเอกสารการแต่งงานทุกชิ้นจะต้องแปลเป็นภาษาไทยด้วย แล้วนั่งอ่านให้ครบถ้วน เพื่อป้องกันการ tricky ถ้าเกิดว่า tricky แปลว่าคนคนนี้ไม่ใช่ของเรา tricky ยังไงหมายถึงว่า แกล้งให้เราเซ็นใบที่ไม่รับสมบัติอะไรเลยหลังจากเขาเสียชีวิตอันนั้นไม่แฟร์ เพราะคุณจดทะเบียน คุณเป็นภรรยา คุณเป็นสามี คุณก็จะได้สิ่งที่ร่วมสร้างทำกันมานะคะ เพราะบางคนเนี่ย ชาวต่างชาติบางคนก็ร้าย เราจะไม่ให้โลกสวยนะ เราจะให้ดูทั้งสองฝั่ง ว่าต้องการแต่งงานกับผู้หญิงหรือผู้ชายไทยเพื่อให้ดูแลเขา เสร็จสรรพก่อนตายเปลี่ยนพินัยกรรมนะแบบนี้ก็มี เช็คชู make sure ให้ดี แล้วก็พอเวลาที่อยู่กับเขาค่ะ เก็บเงินให้ได้มากที่สุด เก็บเงินในที่ที่ปลอดภัยไว้ด้วยเพื่อ play safe เพราะว่าเขาต่างชาติ เราอยู่ต่างแดน เราไม่รู้ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อาจารย์ซันฝากไว้ แล้วโลกสวยได้ในลักษณะที่คิดดีทำดีกับตัวเองค่ะ แต่เราจะไม่โลกสวยในลักษณะที่ไปคิดดีทำดีเผื่อคนอื่น เพราะเขาไม่ใช่เรา โอเคไหมคะ play safe ไว้ก่อนจะเป็นการดีที่สุด เอาล่ะ น่าจะครบถ้วน หน้าที่การงานบอกแล้ว อายุห่างกันเป็นสิบปีเลยบอกไปแล้ว เขาอุปนิสัยใจคอเป็นไงบอกไปแล้ว คนคนนี้มีคนชอบเยอะ แต่ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ เขามีพลังงานของคนมีเสน่ห์เท่านั้นเอง เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ การเจอเจอกันนะคะ ก็ในโซเชียลมีเดีย หรือคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะมีพลังแรงดึงดูดให้คุณได้ไปเจอเขาหรือเธอคนนี้ก็ได้ การเดินทางได้เล็กน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมธาตุน้ำบอกไปแล้ว เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติ หรือคนไทยที่อายุน้อยกว่ากันเยอะ แต่จริงๆชาวต่างชาติก็อายุน้อยกว่ากันด้วยนะคะ เอ่อ เกี่ยวเนื่องกับอะไรอีกบ้าง อืม เกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยจะให้โชคลาภทางความรักนะคะ น่าที่จะครบแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Romance Angel กันหน่อยนะคะ ถึงคลิปข้อความจากความรักคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีแล้วก็ทรงพลังมากๆ เก็บไว้ฟังบ่อยๆ เพื่อให้ได้เกิดขึ้นเร็วๆนะคะ เอาล่ะ ไหนดูซิ อืม ออกมายืนยันว่าเป็น New Love การเริ่มต้นใหม่รักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ คงจะเร็วๆนี้คุณจะได้ออกเดทกับ Life Partner ว่าที่คู่ชีวิตของคุณนะคะ Getting to know each other ไม่ว่าจะเวลากี่วันก็ตาม หรือกี่วินาทีก็ตาม ขอให้คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่าในการเรียนรู้เขาหรือเธอคนนี้ให้มากที่สุด เพื่อที่คุณจะได้มั่นใจในตัวเขามากที่สุด Worth waiting for มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยค่ะ นะคะ การรอคอยอะไรบางอย่าง มันช้า มันนาน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ คุณจะรู้เลยว่า โห มันโคตรจะคุ้มค่า หรือคุณอาจจะปาดน้ำตาแล้วรู้สึกขอบคุณตัวเองที่อดทนรอคอยมานานแสนนานจนถึงวันนี้ พบเขาเมื่อไหร่อย่างไร อย่าลืมส่งข้อความมาบอกอาจารย์ซันด้วยนะ อาจารย์ซัน หรือหลายๆคนเรียกว่าอาจารย์แม่ยังคงอยู่ตรงนี้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเสมอนะ พูดแล้วก็จะน้ำตาไหลอ่ะ <laughs> พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ รักทุกคนนะคะ ทุกคนเป็นที่รักของอาจารย์ซันเสมอ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ